สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์วันนี้นะคะ จะมีแนวทางเอามาฝากนะคะ จะเป็นแนวทางที่บอกว่ารวมรวมเด็ดทั้งหมดเลยนะคะ ก่อนที่จะไปจัดอันดับ ห้า อันดับเลขน่าซื้อนะ วันนี้มาดูแนวทางที่จะรวบรวมมาให้ก่อน แล้วคราวนี้ถ้าหากชอบ ชุดไหนให้เพื่อนๆจับนะคะ จับแล้วเอามาเสี่ยงโชคกันดู อย่างถ้าสมมุติชอบของแอดแพนแพนใช่ไหมถ้าชอบของแอดแพนแพนจะเน้นที่ ศูนย์ สาม แปด ศูนย์ สาม เก้า อะไรอย่างนี้ แล้วให้เพื่อนๆนะลองไปจับดู แล้วคราวนี้ถ้าใครอยากได้เลขจัดอันดับ ห้า อันดับนะ เย็นนี้เจอกันนะคะ เดี๋ยวจะจัดให้ จะเป็นชุด สอง ตัว ห้า ชุด ลองจัด ห้า อันดับดู ถ้าถูกใจชุดไหนก็เอาไปเสี่ยงโชคกันดู ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จ๋าด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูแนวทางกันก่อนนะคะ แล้วตอนเย็นมาจัดอันดับไปพร้อมกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ อ่ะมาดูชุดแรกนะคะ เลขมหาเฮงนะงวดนี้เลขมหาเฮงจะจัดที่ เก้าห้า กับ สามเก้า สองหางนะ เก้าห้า ก็อย่าลืม ห้าเก้า แล้วก็ สามเก้า เก้าสาม ด้วยสำหรับเลขมหาเฮง ถ้าของใบแดงซองแดง งวดวันที่ สิบเจ็ด มกรา วิ่ง เก้า นะ เข้า เก้าสอง อ่ะอันนี้จะเป็นงวดที่แล้วนะคะสำหรับงวดนี้นะหนึ่ง หนึ่งกุมภาจะวิ่ง แปด ตัวเดียว ถ้าชุด สาม ตัวจะเป็น สามห้าสอง เก้าแปดห้า ถ้าชุด สอง ตัว ห้าสอง ห้าสาม แปดห้า และ แปดเก้า อันนี้นะคะถ้าจะเป็นใครที่ชอบแบบฟันหางเดียวก็เป็น แปด ถ้าชุด สาม ตัว สอง ชุด ชุด สอง ตัว สี่ ชุดอ่ะถ้ายังไงให้เพื่อนๆตัดนะคะ ตัดให้หมดเลยสำหรับชุด สอง ตัวตัดออกจาก สาม ตัว แต่ถ้าใครที่ชอบหางเดียวนะสำหรับ วี ไอ พี เลย แปดเก้า ใบแดงวันนี้นะ หางเดียว แปดเก้า ต่อมาของแมวแมวแมวหวยไทยออมสินวันนี้วิ่งรูด ห้า สั่งวิ่งนะ วิ่งที่ ห้า ชุด สอง ตัว ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า สามหางนะ ชุด สอง ตัว สามหางสำหรับงวดนี้ไทยออมสินนะคะ ต่อมาอ่ะสำหรับใครที่รอหรือตามอยู่ สำหรับวันอังคารที่หนึ่งกุมภาชุดนี้นะจะเด่น เจ็ด กับ หก บนล่าง ถ้าชุด สาม ตัว ศูนย์หกสอง ศูนย์สามหก ศูนย์สี่หก อ่ะสองตัว หกสอง สามหก สี่หก สี่เจ็ด ห้าเจ็ด เจ็ดหก แล้วก็ แปดเจ็ด อ่ะสองตัวทั้งหมด เจ็ด ชุดนะคะ สำหรับใครที่ตามอ่าเลขประมูล เลขประมูลปากกาแดงวันนี้ เจ็ดห้าแปด ตัดชุด สอง ตัวด้วยนะ ห้าแปด เจ็ดห้า แล้วก็ เจ็ดแปด ต่อมาสำหรับชุดนี้ อ่าชุดพิเศษนะจะจัดเอาแค่ชุดพิเศษก่อนบน ห้าสองแปด สี่สองแปด ชุดสองตัวบนล่าง สองแปดกับห้าห้า สำหรับงวดที่ผ่านมาเข้าคู่โต๊ดนะแอดเอกมัยให้เก้าห้าหนึ่งออกหนึ่งห้าเก้า ชุดสองตัวให้เก้าห้านะออกห้าเก้านะคะอ่าสำหรับงวดนี้งวดวันที่หนึ่งเดือนสองแอดเอกมัยจัดที่เก้าสามหก เก้าหกห้า เก้าสามห้า ห้าสามหกนะคะถ้าใครอยากถูกหวยสามตัวก็ลองดูสำหรับแอดเอกมัย สำหรับแนวทางนี้นะงวดวันที่หนึ่งเดือนกุมภาบนวิ่งสองกับหก อ่ะแล้วก็จะสั่งวิ่งห้านะสองห้าหก หกสองห้า ห้าหกสองหางเดียวเป็นคู่โต๊ดนะชุดสองตัวสองห้า สองเก้า หกห้า หกสอง ถ้าเลขล่างหกกับสามนะวิ่งเก้า สามเก้า สามหก หกสามถ้าฟันบนก็หกสามเก้า สามเก้าล่างหกเก้า อ่ะอีกหนึ่งชุดนะคะ อ่าก็จะเป็นอ่าชุดวิ่งนะคะบนนะก็ห้าศูนย์หก ห้าศูนย์เก้านะคะศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เก้า อันเนี้ยลองลุ้นนะคะ สำหรับใครที่รอชุดตัดของแอดนันนะแอดนันวิ่งสองกับสี่ สองสอง หกสอง สองสี่ หกสี่ สี่สอง แปดสองแล้วก็สี่สี่กับแปดสี่ถ้าเน้นนะจะเน้นสองสี่ สี่สอง แปดสองแล้วก็แปดสี่อ่ะอันนี้ตัวเน้นนะคะ อ่ะต่อมาแอดมรกตแอดมรกตนะงวดนี้นะจะสรุปที่สามห้าศูนย์นะตัวเน้นแล้วก็เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ตัวกันเจ็ดเก้าใช่ไหมคะถ้าตัวระวังนะชุดบนนะให้ระวังสองเจ็ดเก้ากับสามเจ็ดเก้า สองตัวเจ็ดเก้า อันนี้ของแอดมรกต ต่อมาอ่าของ แม่คำนะคะก็งวดนี้จะเป็นงวดที่สิบเจ็ด อ่าสถิตินะคะ ชุดสองตัวสามศูนย์ สามห้าแล้วก็สามเก้าถ้าชอบมากๆนะงวดนี้จะเป็นสามห้ากับสามเก้าเนาะอันนี้จะเป็นตัวชอบ ถ้าใบฟ้า ชุดใบฟ้างวดวันที่สิบเจ็ดนะคะมกราที่ผ่านมา เข้าห้าเก้านะอ่าเสียดายนะคะเสียดายเข้าชุดสามตัวเลย ตามตามต่อนะงวดนี้ อ่าแอดใบฟ้าจัดที่สองสี่เจ็ด สี่เจ็ดห้าแล้วก็สี่เจ็ดแปดชุดสองตัวนะสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่เจ็ด เจ็ดศูนย์เจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดแปดนะจะเน้นที่สี่เจ็ดห้ากับสี่เจ็ดแปด ชุดสองตัวจะเน้นที่สี่หนึ่ง สี่เจ็ด เจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดแปดอ่าอันนี้แอดใบฟ้านะคะจัดตัวเน้นจัดตัวตัวเต็มนะตัวเต็งๆเลย คนไทยบ้าน วันนี้นะคนไทยบ้านลองดูสองชุดนี้นะคะเก้าแปดห้าชุดสามตัวนะเก้าแปดห้า แปดสองห้านะคะอ่าแล้วก็ ถ้าใครชอบก็ให้ลองจัดนะก็งวดที่ผ่านมาเข้าเก้าสองนะสำหรับใบนี้นะคะ อ่างวดนี้ตามต่อสองตัวก็แปดห้า สองห้า แปดสาม เก้าเจ็ดแล้วก็ เก้าแปดนะคะลองลุ้นนะ ถ้าของมิสเตอร์บอลนะแอดมิสเตอร์บอลนะงวดนี้บนจะเด่นที่สามนะ แปดห้าสาม แปดเก้าสาม แปดศูนย์สาม ห้าสาม เก้าสาม ศูนย์สามแต่เน้นที่ห้าสามนะ ถ้าล่างนะจะเด่นสี่ สี่สี่ เก้าสี่แล้วก็ศูนย์สี่ จะเน้นที่เก้าสี่ดังนั้นนะบนเน้นห้าสามล่างเน้นเก้าสี่ อ่ะต่อมา สำหรับของฟ้ามีตาฟ้ามีตางวดที่ผ่านมานะ อ่าเข้าเก้าสอง ตามต่อนะคะงวดนี้นะลองจัดชุดสามตัวสองตัวไปเลยนะคะควบคู่กันไปเก้าสองสาม เก้าสามสี่ สองเก้าหนึ่ง เก้าสามห้าชุดสองตัว เก้าสาม สามสี่ เก้าสี่ สองสี่ หนึ่งสี่แล้วก็เก้าหนึ่งอันนี้นะจะเป็นชุดฟ้ามีตาที่หลายท่านนะรอรอดูอะ รออยู่นะคะรอชุดตัดสี่หางแล้วกันนะคะ ถ้าของแอดแพนแพนนะแอดแพนแพนนะคะงวดที่ผ่านมา จับที่เก้าสองสองเก้านะคะงวดนี้เด่นเก้ากับเจ็ดนะเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าถ้าชุดสามตัว บนตรงๆเลยงวดนี้จะเด่นสามใช่ไหม ชุด สามตัวสองหางนะศูนย์ สามแปด ศูนย์ สามเก้า สองตัวสามแปด สามเก้าแล้วก็สามศูนย์แต่ถ้าเน้นนะจะเน้นที่สามแปดนะอันนี้ชุดสองตัวนะตัวเน้นอ่าก็ยังไงก็เสื้อก็มีน้อยชุดนะเพื่อนๆก็ลองลุ้นดูนะคะ อ่าอีกหนึ่งชุดนะคะสุดท้ายเหมาลอตเตอรี่นะคะจัดที่แปดสามนะเน้นแล้วนะคะแปดสามเดี๋ยวยังไงเพื่อนๆก็ ขอให้เฮงๆนะคะในงวดนี้นะคะจับลอตเตอรี่ก็ขอให้ได้รางวัลทุกคนเลยสวัสดีค่ะ